คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลหวยหุ้นกันเลยนะคะงวดประจำวันที่8ค่ะเดือน2นะคะเพื่อนๆ นิเคอิเช้านะคะออก818นะคะเพื่อนๆเราเข้า18ตรงๆเลยนะคะ18ตรงๆแล้วก็99นะคะเพื่อนๆเราไม่เข้านะคะ ส่วนนิเคอิบ่ายออก850แล้วก็31นะคะเพื่อนๆ50เราเข้าตรงๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็31เพื่อนๆท่านไหน ที่รูดเลข3นะคะเด่น3ค่ะ ที่รูดเลข3ก็จะเข้า31นะคะเพื่อนๆแล้วก็เลขอยู่ในตารางหุ้นนะคะเลข3กับเลข1ค่ะ แต่ต้องไม่ได้เจาะ31ให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดก็ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็จีนช่วงเช้านะคะ30เราเข้าตรงๆค่ะ30นะคะ00เราไม่เข้านะคะแล้วก็ ช่วงบ่ายออก963นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข3ก็ถือว่าผ่านนะคะ33เลขเบิ้ล รูดเลข3ก็เข้าทั้ง63แล้วก็33นะคะเพื่อนๆมาดูห้างเสงเช้าค่ะ071นะคะแล้วก็03ค่ะ เรา71เราไม่เข้านะคะ03เราเข้าตัวกลับค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ947เรา ไม่เข้านะคะ47แล้ว79เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะต้องบอกว่า97ชอบนะคะเลข9กับเลข7แล้วก็ เข้าเป็นตัวกลับ เรามาดูเกาหลีนะคะเกาหลีออก449ค่ะเพื่อนๆ ต้อมให้เพื่อนๆกันนะคะต้อมชอบ46แล้วก็กัน4994ไว้ด้วยนะคะเลข6กับเลข9คือตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็เข้า797ค่ะ เราก็เข้า 97 ตรงๆนะคะเพื่อนๆมาดูสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์ออก140อันนี้เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็29เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข2นะคะ วิ่งเลข2ก็ถือว่าผ่านนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเลขในตารางหุ้นมีเลข2และเลข9นะคะเพื่อนๆมาดูอินเดียกันต่อค่ะอินเดียออก877อันนี้เราหลุดเลยนะคะเราไม่เข้า ที่จริงนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นคอหวยก็จะรู้เนาะเลข1กับเลข7เป็นตัวเดียวกันเลข3กับเลข8เป็นตัวเดียวกันเลข6กับเลข9นะคะเพื่อนๆที่จริงเบิ้ล11นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทราบนะคะ อาจจะเข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็14เราเข้าตรงๆเลยนะคะ14เนาะ ส่วนอังกฤษนะคะ353นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่รูดเลข3ก็ผ่านอยู่นะคะแล้วก็เราเข้า20ตรงๆค่ะ ดาวโจนส์ผลยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆ ต้องทำคลิปไว้นะคะอัดคลิปไว้ตอนดึกๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ให้เพื่อนๆดูตอนเช้านะคะก็คือดาวโจนส์ยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เยอรมันนะคะเยอรมันก็คือ991ค่ะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะ แล้วเราก็เข้า19ตรงๆเลยค่ะเพื่อนๆเราเข้าทั้งตัวกลับ แล้วก็ตรงนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น1991ก็เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะเพื่อนๆมาดูรัสเซียกันต่อค่ะรัสเซีย184นะคะอันนี้เราไม่เข้าค่ะ98เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆอียิปต์ค่ะ306อันนี้เราไม่เข้านะคะแล้วก็72เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง2ก็ถือว่าผ่านนะคะเพื่อนๆวิ่ง2รูด3นะคะเราไปตามกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับแนวทางรวมหวยหุ้นค่ะ งวดประจำวันที่9นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพื่อนๆเลขในตารางหุ้นนะคะ มีเลข5นะคะเพื่อนๆมีเลข5เลข2เลข3เลข4เลข7แล้วก็เลข9นะคะ มีเลข6แล้วก็เลข1ค่ะ เลขเด่นจะอยู่ตรงกลางนะคะเหมือนเดิมคือเลข7กับเลข9นะคะ เลข7ก็จะมี70นะคะ 74 78 แล้วก็ 79 นะคะเพื่อนๆ เราตาม 9779 อีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะเลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกันนะคะ ส่วนเลข 9 ก็จะเป็น 90 91 ค่ะ 93 แล้วก็ 94 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 3 ค่ะ มี 30 นะคะ 32 34 ตัวสุดท้ายก็คือ 35 นะคะเพื่อนๆ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 20 ค่ะ 21 นะคะ 41 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 81 นะคะ ต้อมชอบเลขนี้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูด ก็วิ่งเลข 7 นะคะ รูดเลข 9 ค่ะ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะนำเลขในตารางหุ้นนะคะ ไปจับชุดกันเองได้เลยนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย